เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ บางช่วงชีวิตนี่มันดีไปหมดเลยนะ ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง พลังงานมาเต็ม ทำอะไรก็สำเร็จ แต่แล้วจู่ๆอะค่ะ เหมือนมีใครมาดึงปลั๊กออกไปเฉยเลย กราฟที่กำลังพุ่งๆอยู่ก็ดิ่งลงเหว แล้วเราก็ต้องมานั่งกู้ตัวเองใหม่ วนลูปไปเรื่อยๆ แบบเนี้ย
เป็นวงจรที่คุ้นเคยกันดีเลยครับ หลายคนจะรู้สึกผิดกับตัวเองมากเวลาที่กราฟมันตก คิดว่าเราไม่เก่งพอไม่สม่ำเสมอพอ
ใช่เลยค่ะ เราจะมองว่าคนที่เขาโปรหรือเชี่ยวชาญในการจัดการชีวิต คือคนที่ไม่เคยมีช่วงดาวน์เลย กราฟชีวิตเขาต้องพุ่งขึ้นเป็นเส้นตรงตลอดเวลา แต่จริง ๆ แล้วมันไม่มีใช่ไหมคะเรื่องแบบนั้น
ไม่มีอยู่จริงครับ การบินค้างฟ้าตลอดไปเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย นิยามของความเชี่ยวชาญหรือ mastery ที่แท้จริงในการจัดการพลังงานชีวิต มันเลยเปลี่ยนไป มันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครไม่เคยพลาด แต่มันประกอบด้วย 3 ส่วนที่สำคัญกว่ามากครับ 1 คือ คุณหลุดออกจากวงโคจรของตัวเองน้อยลง หรือที่เรียกว่า drift น้อยลง
อือฮึ
2 คือ พอหลุดแล้วเนี่ย ก็ไม่หลุดไปไกล ไม่เจ็บหนักเท่าเมื่อก่อน
อ่าฮะ แล้วข้อ 3ล่ะคะ
ข้อ 3สำคัญที่สุดเลยครับ คือสามารถกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติของตัวเองได้เร็วขึ้นมาก นี่แหละครับคือหัวใจของการเป็นมืออาชีพตัวจริง คือความเร็วในการฟื้นตัว
น่าสนใจมาก แปลว่า เป้าหมายของเราวันนี้จะไม่ใช่การไล่ตามภาพมายาของชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการสร้างระบบที่มันจับต้องได้ เพื่อให้พลังงานพื้นฐานหรือ baseline ของเรา มันนิ่งขึ้น เสถียรขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มีคำถามคาใจที่คิดว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันทำไมไอ้ความพยายามสร้างนิสัยดีๆ อย่างการตั้งใจว่าจะนอนเร็วขึ้น จะกินของดีๆ มันถึงทำได้แป๊บเดียวแล้วก็พังตลอดเลยคะ
คำถามดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาเลย คือเรามักจะแก้กันที่ปลายเหตุเกินไป ลองนึกภาพตามนะครับว่าชีวิตของเราเหมือนบ้านหนึ่งหลัง
บ้านหนึ่งหลัง โอเคค่ะ
การทำสิ่งดีๆในแต่ละวัน อย่างกินอาหารสุขภาพ หรือนั่งสมาธิ มันก็เหมือนกับการกวาดบ้าน ซึ่งจำเป็นนะครับทำให้บ้านสะอาด
ค่ะ
แต่ถ้าเรากวาดบ้านทุกวัน แต่ไม่เคยคิดจะซ่อมหลังคาที่รั่วเลยล่ะครับ
พอฝนตกมาก็เละเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ หลังคาที่รั่วในที่นี้ก็คือปัญหารายสัปดาห์ ที่ค้างคาใจเราอยู่ เป็นเรื่องที่ยังตัดสินใจไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่เคลียร์ สิ่งเหล่านี้มันคอยหยดลงมาสร้างความสกปรกให้บ้านเราเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะขยันกวาดแค่ไหนก็ตาม
แล้วมันมีอีกระดับที่ใหญ่กว่านั้นอีกเหรอคะ
ครับ คือการวางแผนต่อเติมบ้าน ถ้าเราไม่เคยเผื่อเวลามาทบทวนเลยว่า บ้านหลังนี้มันยังเหมาะกับเราอยู่ไหม เราก็จะติดอยู่ในบ้านหลังเดิมที่อาจจะคับแคบเกินไปแล้ว นี่คือปัญหาระดับรายเดือน
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมากเลยค่ะ แสดงว่าอาการพลังงานตกหรือ drifts ที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันมีที่มาจาก 3 ระดับเวลาที่ต่างกันเลย ระดับรายวันก็คือเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น นอนน้อยกินกาแฟเยอะไปหน่อย แต่ไอตัวร้ายจริง ๆ คือระดับรายสัปดาห์สินะคะ ไอเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จที่มันค้างๆคาๆในหัวเนี่ย
ตัวนั้นร้ายกาจมากครับ มันเหมือนเราเปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้หลายสิบหน้าต่างโดยไม่รู้ตัว มันค่อยๆ กินพลังประมวลผลของสมองเราไปทีละนิดๆ จนเครื่องแฮงก์ในที่สุด ส่วนระดับรายเดือนก็คือปัญหาเรื่องตัวตนและทิศทาง ว่าเรากำลังปีนบันไดที่พาดถูกกำแพงหรือเปล่า
โอเค เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมการพยายามอย่างเดียวมันถึงไม่พอ เพราะเราอาจจะกำลังพยายามกวาดพื้น ทั้งๆที่ปัญหามันอยู่ที่หลังคารั่วอยู่ งั้นระบบที่เราจะคุยกันวันนี้มันจะเข้ามาจัดการทั้ง 3 ชั้นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราเรียกมันว่า the three layer system หรือระบบ 3 ชั้น ที่ออกแบบมาเพื่อดูแลชีวิตเราไปพร้อม ๆ กันทั้ง 3 ระดับเลย
เอาล่ะค่ะ มาเจาะลึกกันตรงนี้ดีกว่า พอพูดถึงระบบแล้วมันก็ฟังดูดี แต่ก่อนจะไปซ่อมเราต้องรู้ก่อนว่ามันพังตรงไหน คนที่เป็นมืออาชีพเขาคงไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกเดาๆ เอาใช่ไหมคะว่า วันนี้รู้สึกไม่ดีเลย
แน่นอนครับ เขาจะเช็คสัญญาณของระบบอยู่เสมอ เหมือนนักบินที่ดูหน้าปัดในห้องควบคุม ไม่ได้ขับเครื่องบินตามความรู้สึก
แล้วหน้าปัดสำหรับชีวิตของเรามันมีอะไรบ้างคะ
เครื่องมือชิ้นแรกที่ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยเรียกว่า baseline metrics หรือตัวชี้วัด 4 ข้อ ที่เราควรจะเช็คกับตัวเองทุกเช้า ให้คะแนนเต็ม 10 ก็ได้ครับ ง่ายๆเลย
4 ข้อมีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกคือคุณภาพการนอนหรือ sleep quality ไม่ใช่แค่นอนกี่ชั่วโมงนะครับ แต่คือตื่นมาแล้วสดชื่นไหม รู้สึกได้รับการพักผ่อนจริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ
ข้อ 2 ความสามารถในการโฟกัส หรือ focus capacity วันนี้สมาธินิ่งดีไหม หรือว่าวอกแวกง่าย
ข้อ 3 กับ 4 ล่ะคะ
ข้อ 3 คือความเสถียรทางอารมณ์ หรือ emotional stability วันนี้อารมณ์เรานิ่ง หรือเหมือนพร้อมจะระเบิดใส่ทุกคน และข้อสุดท้าย ขอบเขตทางสังคม หรือ social boundary เราสามารถรักษาขอบเขตของเรากับคนอื่นได้ดีแค่ไหน หรือกำลังแบกเรื่องของคนทั้งโลกไว้บนบ่า
ฟังดูเหมือนการเช็คสุขภาพประจำวันเลยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ที่มันถึงจุดอันตรายแล้ว
มันมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งครับ หากมี 2 ใน 4 ข้อนี้ ที่คะแนนต่ำกว่า 5 ติดต่อกันสัก 2-3 วัน นั่นคือสัญญาณไฟเตือนสีแดงกระพริบเลยครับ
อือหือ
มันบอกว่าพลังงานสำรองของเรากำลังจะหมดแล้ว สิ่งที่ต้องทำทันที ไม่ใช่การพยายามฝืนทำงานให้หนักขึ้น แต่คือการ stabilize
Stabilize หมายถึงทำให้มันนิ่งเหรอคะ
ใช่ครับ คือหยุดพักเพื่อเติมพลังงานกลับเข้าระบบก่อน เหมือนรถที่ไฟเตือนน้ำมันโชว์ เราต้องรีบหาปั๊ม ไม่ใช่เหยียบคันเร่งหนีไฟเตือนนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ เพราะสัญญาณเตือนดังปุ๊บ เราก็ต้องหาให้เจอว่ามันรั่วจากตรงไหน ซึ่งนี่ก็คือเครื่องมือชิ้นที่ 2 ใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า Drift Map
ถูกต้องครับ Drift Map หรือแผนที่การรั่วไหลของพลังงาน 4 ประเภท มันจะช่วยให้เราวินิจฉัยได้ถูกจุด ประเภทแรกที่เจอบ่อยที่สุด คือ body drift หรือการรั่วไหลทางร่างกาย
อาการของ Body Drift นี่เป็นยังไงคะ คงจะชัดเจนน่าดู
ชัดมากครับ จะรู้สึกสมองตื้อๆ คิดอะไรไม่ค่อยออก ล้าแบบไม่มีสาเหตุ แล้วก็อยากของหวานเป็นพิเศษ นี่คือร่างกายกำลังบอกเราว่า น้ำตาลในเลือดตกแล้วนะ หรือฉันขาดน้ำ
อ๋อ
วิธีแก้ด่วนๆ ก็เลยตรงไปตรงมามากครับ คือดื่มน้ำสักแก้วใหญ่ๆ ลุกขึ้นขยับตัวยืดเส้นยืดสาย
แล้วก็มีการหายใจออกยาวๆด้วยใช่ไหมคะ เคยได้ยินว่ามันช่วยได้จริง ๆ มันทำงานยังไงเหรอคะ
ของเราโดยตรงเลยครับ มันไปกระตุ้นระบบพาราซิมพาเทติกส์ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการพักผ่อนและฟื้นฟู
อ๋อ เป็นการส่งสัญญาณบอกสมองไกลๆว่าทุกอย่างโอเคปลอดภัยแล้ว
ใช่เลยครับ
แค่หายใจออกยาวๆเนี่ยนะ สุดยอดเลยค่ะ โอเค นั่นคือ body drift แล้วประเภทที่ 2 ล่ะคะ
ประเภทที่ 2 คือ mind drift หรือการรั่วไหลทางความคิด อันนี้จะมาในรูปแบบของความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัว ตัดสินใจอะไรเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้ กลัวว่าจะเลือกผิดไปหมด
โอ้โห อันนี้เป็นบ่อยเลยค่ะ เหมือนมีแท็บในหัวเปิดอยู่100แท็บ แล้วจะแก้ยังไงดีคะ
วิธีแก้ที่ได้ผลดีอย่างน่าประหลาดคือ ให้หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วเขียนสิ่งที่ต้องทำที่สำคัญที่สุดแค่ 3 อย่างลงไปครับ
แค่ 3 อย่าง
ครับ การทำแบบนี้คือการย้ายภาระจากสมองของเรามาไว้บนกระดาษ มันจะทำให้สมองที่กำลัง overload อยู่ โล่งขึ้นทันทีเลย
แค่เขียนออกมา 3 อย่าง น่าลองทำดูค่ะ แล้ว social drift ล่ะคะ การรั่วไหลทางสังคม
Social drift คืออาการหมดพลังจากการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นครับ อาจจะเพราะต้องไปเจอคนที่ทัศนคติต่างกันมาก ๆ หรือรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา
อือหือ
วิธีแก้เฉพาะหน้าที่ที่ง่ายที่สุดคือ สร้างกรอบป้องกันชั่วคราว ปิดการแจ้งเตือนมือถือไปเลยสัก 20 นาที
แล้วสุดท้าย spiritual drift หรือการรั่วไหลทางจิตวิญญาณ อันนี้ฟังดูนามธรรมจังเลยค่ะ
อาการของมันคือรู้สึกฟุ้งซ่าน ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว รู้สึกไม่เชื่อมต่อกับความเป็นจริง ส่วนใหญ่มักเกิดจากการเสพข้อมูลมากเกินไป จนสมองประมวลผลไม่ทัน
แล้วจะแก้ยังไงคะ ให้ไปนั่งสมาธิเลยเหรอ
การนั่งสมาธิก็ช่วยได้ครับ แต่ทางแก้ที่ตรงจุดและทำได้ทันทีคือการทำ grounding
grounding
ครับ คือการเชื่อมต่อกับโลกกายภาพอีกครั้ง เช่นการถอดรองเท้าและเอาเท้าเปล่าเหยียบพื้นดินหรือพื้นหญ้า และที่สำคัญคือ งดเสพคอนเทนต์ใหม่ๆทุกชนิดเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ให้สมองได้มีเวลาย่อยข้อมูลที่รับเข้าไปบ้าง
หลักการสำคัญที่กลับได้จากเรื่องนี้คือ อย่าแก้ปัญหาแบบเดาสุ่มเลยนะคะ คือถ้าร่างกายล้าก็ต้องแก้ที่กาย ถ้าความคิดฟุ้งซ่านก็ต้องจัดการที่ความคิด
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การวินิจฉัยให้ถูกจุดคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะมันทำให้เราใช้พลังงานในการแก้ปัญหาได้ตรงเป้า
โอเคค่ะ พอเรารู้วิธีเช็คสภาพและวินิจฉัยปัญหาเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่น่าจะจับต้องได้มากที่สุด นั่นคือการติดตั้งระบบปฏิบัติการ 3 ชั้นลงในชีวิตของเราจริง
ครับ ระบบรายวันใช้เวลาแค่วันละ 10-15 นาทีเท่านั้น เป้าหมายของมันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบพลิกฝ่ามือ แต่คือการอุดรูรั่วเล็กๆ ในแต่ละวัน
ๆ 10-15 นาทีต่อวัน ฟังดูทำได้จริงนะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
เราแบ่งเป็น 3 ช่วงครับ ตอนเช้าเรียกว่า Morning Anchor หรือสมอตอนเช้า คือก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ให้เราทำสิ่งแรกคือเอาเท้าแตะพื้น แล้วหายใจออกยาวๆ 6 ครั้ง
อ๋อ เหมือนที่เราคุยกันไปตะกี้
ใช่ครับ เพื่อเป็นการบอกระบบประสาทว่า วันนี้เราจะเริ่มต้นอย่างสงบและปลอดภัย
แค่นี้เองเหรอคะสำหรับตอนเช้า
ครับ เริ่มต้นง่ายๆ แบบนี้เลย ต่อมาในช่วงเที่ยงเรียกว่า midday check เป็นการหยุดถามตัวเองสั้นๆ แค่นาทีเดียว ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ลองสแกนดูตาม Drift Map ก็ได้ ร่างกายโอเคไหม ความคิดวนหรือเปล่า ถ้าเจอจุดรั่วให้รีบแก้ทันที
อย่ารอให้มันสะสมจนถึงตอนเย็น
ถูกต้องครับ
แล้วตอนเย็นล่ะคะ
ตอนเย็นคือ night seal หรือการปิดผนึกวันของเรา ตอนนอนสัก 3-5 นาที ให้ทบทวนสั้นๆ ว่าวันนี้เราหลุดตรงไหนไปบ้าง และที่สำคัญคือ เขียนก้าวเล็กๆ ที่สำคัญที่สุดของวันพรุ่งนี้ไว้แค่ข้อเดียว
การเขียนสิ่งที่ต้องทำของวันพรุ่งนี้ไว้ข้อเดียว มันน่าจะไปเชื่อมกับเรื่องงานที่ยังไม่เสร็จที่เราคุยกันตอนต้นแน่ๆเลย
ใช่เลยครับ นี่คือจุดเชื่อมต่อที่สำคัญมาก ระหว่างระบบรายวันกับระบบรายสัปดาห์ เพราะปัญหาส่วนใหญ่ที่ทำให้เราเครียดสะสม มันมาจากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Zeigarnik Effect
อ๋อ ที่ว่าสมองของเราจะจดจำงานที่ยังไม่เสร็จได้ดีกว่างานที่ทำเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันกลายเป็นภาระที่สูบพลังงานเราไปอย่างเงียบๆตลอดสัปดาห์ ดังนั้นเป้าหมายหลักของระบบรายสัปดาห์คือ การเคลียร์ขยะในสมองที่สะสมมาทั้งอาทิตย์นี่แหละครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเราจะเคลียร์ขยะพวกนี้ยังไง ต้องใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆ แล้วเราใช้เวลาแค่ประมาณ 60 นาทีต่อสัปดาห์เท่านั้นครับ อาจจะเป็นบ่ายวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์ก็ได้ แล้วทำ3กิจกรรมหลักๆ 1 คือ Energy Audit
Energy Audit เหมือนการตรวจสอบบัญชีพลังงาน
ประมาณนั้นเลยครับ ให้เรา list ออกมาง่ายๆ เลยว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกิจกรรมหรือคนไหนที่เติมพลังให้เรา และมีอะไรที่ดูดพลังเราไปบ้าง พอเห็นภาพรวมแล้วให้เลือกลบหรือลดสิ่งที่ดูดพลังออกไปแค่หนึ่งอย่างในสัปดาห์หน้า
แค่เลือกตัดออกอย่างเดียวทำให้รู้สึกว่ามันทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วกิจกรรมที่ 2 ล่ะคะ
2 คือ decision closure หรือการปิดจ็อบการตัดสินใจ ให้เรา list งานหรือเรื่องที่มันค้างคาอยู่ทั้งหมดออกมา แล้วบังคับตัวเองให้ตัดสินใจไปเลยว่า จะทำเลื่อน หรือทิ้งมันไปซะ
ค่ะ
และ 3 คือ place reset
Place Reset คือการจัดสถานที่เหรอคะ
ใช่ครับ จัดโต๊ะทำงาน จัดห้องนอน ความรกรอบๆตัวเรา มันคือเสียงรบกวนทางสายตาที่ทำให้สมองของเราล้าโดยไม่รู้ตัว การใช้เวลาแค่ 15-20 นาที เคลียร์พื้นที่ให้สะอาด มันเหมือนการ reboot สมองของเราไปในตัว
พอระบบรายวันกับรายสัปดาห์เข้าที่แล้ว ก็จะเหลือชั้นบนสุด คือระบบรายเดือน
ใช่ครับ ระบบรายเดือนไม่ใช่แค่การซ่อมบำรุงอีกต่อไป แต่มันคือการปรับเทียบเข็มทิศชีวิตของเราเลย
อืม
เป็นการถอยออกมาดูภาพใหญ่ว่าเรือที่เรากำลังพายอยู่อย่างขยันขันแข็งทุกวันเนี่ย มันมุ่งหน้าไปในทิศทางที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า
กิจกรรมในระบบรายเดือนนี้เราต้องทำอะไรบ้างคะ
จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อเดือนครับ กิจกรรมแรกเรียกว่า Identity Calibration หรือการปรับเทียบตัวตน
การปรับเทียบตัวตน มันคืออะไรคะ
คือการถามคำถามสำคัญกับตัวเองว่า ฉันกำลังจะกลายเป็นคนแบบไหน หรือคนแบบที่ฉันอยากจะเป็น เขาจะใช้เวลายังไงในเดือนหน้า การเปลี่ยนพฤติกรรมจากระดับตัวตนแบบนี้ มันทรงพลังกว่าการตั้งเป้าหมายลอยๆ มากครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งล่ะคะ
อีกอย่างคือ recovery block คือการบล็อกวันพักผ่อนจริง ๆ ลงไปในปฏิทินล่วงหน้าเลยครับ
คือจองคิวไว้เลย
ใช่ครับ และการพักในที่นี้ไม่ใช่การนอนไถมือถือนะ แต่เป็นการพักที่ทำให้ระบบประสาทได้ฟื้นฟูอย่างล้ำลึก เช่น การไปเดินป่าเงียบๆ หรือทำกิจกรรมที่เราชอบโดยไม่ต้องรู้สึกผิด
ทั้งหมดนี้ฟังดูเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ แต่ในชีวิตจริงเราก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่ได้สวยหรูแบบนั้นเสมอไป มันต้องมีสัปดาห์ที่ทุกอย่างพังไม่เป็นท่าแน่ ๆ พอเจอสัปดาห์ที่พังแบบเนี้ยเราควรจะทำยังไงคะ
นั่นเป็นกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปเลยครับ คือพอทำพลาดก็ล้มเลิกทั้งหมด ในสถานการณ์แบบนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือการเข้าสู่ emergency mode หรือโหมดฉุกเฉิน
โหมดฉุกเฉินฟังดูจริงจังมากค่ะ
จริงจังแต่ทำง่ายมากครับ ในโหมดนี้เราจะลดทุกอย่างลงมาให้เหลือแค่แกนหลักที่สำคัญที่สุด 3 อย่างเท่านั้น 1 คือลด Input ครับ ตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไป ข่าวโซเชียลมีเดีย ดราม่าต่างๆ
โอเค ลด Input แล้วข้อ 2 ล่ะคะ
2 คือลด obligation หรือภาระผูกพัน เลือกทำแค่หนึ่งสิ่งที่จำเป็นที่สุดต่อวันเท่านั้นพอ ที่เหลือให้ปล่อยวางไปก่อน
และ
3 คือเพิ่ม grounding ครับ กลับไปเน้นการดูแลพื้นฐานทางกายภาพให้แน่นที่สุด คือดื่มน้ำให้เพียงพอ เดินช้าๆ และหายใจยาวๆ เอาตัวให้รอดทางกายภาพก่อน
นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าเวลาที่คนเราเจอปัญหาหนักๆ บางทีจะพยายามไปหาวิธีแก้ที่มันดูซับซ้อน หรือดูลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ
ใช่ครับ นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่า spiritual bypassing คือการพยายามใช้กิจกรรมทางจิตวิญญาณเพื่อหนีจากความเจ็บปวดตรงหน้า ซึ่งในระยะยาวมันไม่ช่วยอะไรเลยครับ ในช่วงที่ระบบพังให้กลับมาที่พื้นฐานเสมอ กินให้อิ่ม นอนให้พอ ขยับร่างกาย
แล้วมันมีกับดักอื่นอีกไหมคะสำหรับคนที่พยายามจะสร้างระบบแบบนี้โดยเฉพาะพวกที่เป็น perfectionist หน่อย
มีเลยครับ ชัดๆ 2 อันเลย กับดักแรกคือความคิดแบบ all or nothing ที่เราเพิ่งคุยกันไป คือพอทำพลาดไปวันหนึ่ง ก็รู้สึกว่าพังแล้ว แล้วก็ล้มเลิกไปทั้งหมดเลย
<laughs> อันนี้เจ็บเลยค่ะ เป็นบ่อยมาก กับดักที่สองล่ะคะ
คือ over optimization ครับ คือมัวแต่ใช้เวลาไปกับการหาวิธีที่ดีที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุด อ่านหนังสือ 10 เล่ม ดูคลิป 20 คลิป เพื่อจะหาระบบตอนเช้าที่ดีที่สุด จนสุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำสักที
โดนไปอีกดอก ใช่เลยค่ะ หลักการสำคัญที่เราต้องจำไว้เสมอก็คือทำน้อยแต่ต่อเนื่อง ชนะทำหนักแต่สั้นใช่ไหมคะ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับระบบประสาท ความสม่ำเสมอคือกุญแจจริง ๆ
โอเคค่ะ เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ตั้งแต่การนิยามความเชี่ยวชาญใหม่ การวินิจฉัยหารอยรั่ว ไปจนถึงการติดตั้งระบบ 3 ชั้น แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไรในภาพใหญ่คะ
ไม่ใช่การที่เราไม่เคยหลงทางเลย แต่คือการที่เรามีแผนที่ที่ดีอยู่ในมือต่างหาก แผนที่ที่ทำให้เราสามารถกลับมาสู่เส้นทางของเราได้ไวเสมอ
โดยที่ระบบทั้ง 3 ชั้นนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือคนละชิ้นในกล่องเครื่องมือเรา ระบบรายวันช่วยให้เราไม่เจ็บหนัก ระบบรายสัปดาห์ช่วยให้เราลุกขึ้นมาได้เร็วขึ้น และระบบรายเดือนคอยปรับเข็มทิศเพื่อให้เราไม่ล้มในท่าเดิมซ้ำๆ
ถูกต้องครับ พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พลังงานพื้นฐานของเราจะค่อยๆ สูงขึ้น ความนิ่ง ความมั่นคงจากภายในจะกลายเป็นนิสัยใหม่ของเรา
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้นำไปขบคิดต่อยอดดังคะ
อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสั้นๆ ให้ลองนำกลับไปคิดดูนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว อะไรคืองานที่ยังไม่เสร็จ หรือหลังคาที่รั่วชิ้นแรกที่มันแวบขึ้นมาในหัวทันทีเลย แล้วลองจินตนาการดูว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไร หากสิ่งนั้นถูกจัดการให้เรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้
เป็นคำถามที่ทรงพลังมากค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ energy of places หรือพลังงานของสถานที่ทำไมบางที่ที่เราไปแล้วรู้สึกมีพลังงานเต็มเปี่ยม แต่บางที่กลับทำให้รู้สึกหมดแรง แล้วเราจะปรับเปลี่ยนบ้านหรือที่ทำงานของเราให้กลายเป็นแท่นชาร์จพลังงานส่วนตัวได้อย่างไร ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ลองนำเทคนิคตัวชี้วัด 4 ข้อไปใช้ตรวจสอบตัวเองในเช้าวันรุ่งขึ้นดู แล้วพบกันใหม่ค่ะ